ตอนวางตัวก็สนุกสนานมาก
อ่าให้พี่แหม่ม
ก็แบบอุ้ยสร้างสรรค์เอาคนนั้นเล่นคนนี้เล่นไม่ได้คิด แต่ว่าพอถึงเวลาเรียก
ไม่ได้คิด
เรียกเข้าฉากถึงคิดได้ ยิ่งตอนจ่ายเงินคิดออกเลย คิดออกทันทีเลย
อ๋อนี่เราเปิดให้ผู้จัดมาเปิดอกบนเวทีเหรอครับ
โอเคโอเค จบแล้วจบแล้ว
ก็คือหลักๆก็คือเรื่องคิวนักแสดงใช่ไหมครับพี่แหม่มครับแล้วมีความพิเศษอะไรแตกต่างจากเวอร์ชันที่ผ่านมาไหมครับพี่แหม่มครับสำหรับเวอร์ชันนี้
เออ ก็น่าจะสนุกกว่าทุกๆเวอร์ชันอุ้ยตาย
เอ้ ย
การันตีโดยนักแสดงที่ท่านเห็นอยู่ค่ะแล้วก็อ้อพี่หนุ่มกฤษสุขมงคลเป็นผู้กำกับนะคะ
ครับ
วันนี้ติดภารกิจถ่ายละครอยู่ก็เลยมาไม่ได้ ฝากความคิดถึงถึง นักข่าวทุกๆคนด้วยค่ะ
นี่นะครับแล้วพอพี่แหม่มเห็นผลงานมาแล้วเป็นไงครับหายเหนื่อยไหมครับ
หายเหนื่อยไหมก็โอเคค่ะโอเค
ครับ โอเคเลยนะครับโอเคสั้นๆแต่มีความหมายนะครับ
โอเคค่ะก็โอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่แหม่มฝากละครของเราครับที่จะออกอากาศในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับกับสื่อมวลชนครับ
ค่ะก็ที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมาเพราะว่าตอนที่เราถ่ายดาวเรืองเนี่ยพวกเราอยู่กันต่างจังหวัดหมดแล้วก็สถานที่เนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้นักข่าวได้ไปผจญผจญภัยกับพวกเราเพราะว่ามันไม่มีที่อยู่ที่กินลำบากยากเย็นแสนเข็ญมากนะคะก็เลยจัดวันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆคนได้พบปะกับทีมงานดาวเรืองก็ขอฝากดาวเรืองยุคสองศูนย์
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
เราจะด้วยการ
โอ้ เพราะว่ามันเริ่มถ่ายตอนสองศูนย์หนึ่งสองไง
อ๋อตอนแรกเราจะเป็น ดาวเรืองห้าห้าตอนนี้ไม่ห้าห้าแล้วเป็นห้าหกไปแล้วนะคะ
จริงๆไม่ห้าหกก็บุญแล้ว
ก็ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะก็เป็นละครสนุกสนุกฮาฮานักแสดงทุกคนเหนื่อยมากทุกคนบอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยหัวเราะค่ะ
นะครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็จริงอย่างที่พี่แหม่มว่านะครับเพราะว่าที่ไปถ่ายทำมันโอ้โหบรรยากาศมันจะแบบค่อนข้างจะแบบทุรกันดารอะไรนิดนึงนะครับก็ขอบคุณพี่แหม่มสำหรับรถห้องน้ำนะครับเพราะไม่ว่าเราจะทุรกันดารยังไงก็จะมีห้องน้ำหรูๆให้เราขึ้นไปนึกภาพนะครับปอเนอะท้องทุ่งแบบไกลเลยแบบว่าไม่มีอะไรแต่พอเข้าห้องน้ำปั๊บมีเพลงฟังด้วยทั้ง
ครับ
มีแอร์มีแอร์
ทั้งจริงจริงเลย
แอร์ด้วย
รถห้องน้ำมีแอร์
อันนี้นักแสดงก็ตอน
แล้วก็พอบ่ายๆนักแสดงหายไปก็ไปตามได้ที่รถห้องน้ำทุกคนก็จะมีห้องส่วนตัวของแต่ละคนปิดล็อก
โดยเฉพาะ อ่า
โดยเฉพาะหมอกล้องนะครับ
โดยเฉพาะหมอหมอหายไปยาวเลย
คนจะทำธุระป่าปางอะไรก็ทำไม่ได้เพราะหมอกล้องไม่หลับอยู่
ครับ
อันนี้อันนี้เราไม่ได้
ในส้วมครับผม
on air ที่ไหนเราเราพูดได้ใช่ไหมพี่
ครับได้ครับ
เราคุยกันได้
ผมก็นั่งอยู่ผมก็นั่งนั่งนั่งอ่านบท
ครับ
อ่านบท
โอ้ยโอ้ดูดี
ไปนั่งอ่านบทในห้องน้ำที่ติดแอร์นะครับแล้วคนอื่นก็ร้อนอยู่ข้างนอก
นั่งอ่านนั่งอ่านบทในห้องน้ำติดแอร์สักพักก็มีเสียงตึงตังตังขึ้นมาปอทฤษฎีก็พูดว่าใครในห้องน้ำออกมากูจะขี้
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ทันแล้วนะครับ เอาละครับ
ผมแค่พูดว่าใครไม่ได้ใช้ห้องน้ำที่มันถูกต้องให้ออกมาด่วน
แหมจั่วไปนิดเดียวไม่นึกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับนี่แหละครับความสนุกสนานของทีมนักแสดงแล้วก็ละครของเรานะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องมิตรรักสื่อมวลชนด้วยนะครับสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับที่ไทยทีวีสีช่องสามนะครับอันดับต่อไปเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญมาถ่ายรูปหมู่กันนะครับขอเชิญนะครับ อ่าแค่นี้นะครับอ่าอ่าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดกันไปเลยนะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับดาวเรืองครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเป็นการถ่ายภาพหมู่ที่เยี่ยมมากนะครับ นึกว่าถ่ายภาพปฏิบัติธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เกือบจะเชิญแม่ชีสันสนีมาแล้วนะครับทำไมถ่ายภาพหมู่เยี่ยมขนาดนี้ ไม่มีเลยเกือบจะเชิญแม่ชีสันสนีออกมาอ่ะแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญน้องๆแฟนคลับนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะได้ ให้มิตรรักนักแสดงนะครับไปพบปะนะครับ มิตรรักนักแสดงไม่เราก็ต้องพูดให้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อยนะครับได้ทุกอย่างเลยระวังสังกะสีบาทแค่นั้นเองนะครับ วันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวสัมภาษณ์กันได้ตามอัธยาศัยนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากดาวเรืองไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับ Feel Good Entertainment ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณแม่ม้ามากครับ
ขอนักข่าวทำงานแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอแฟนคลับแป๊บนึงนะคะ